แปดสิบบาทกับเมาส์สองร้อยบาท ดูกันว่าเมาส์ไหนจะดีกว่ากันครับ เมาส์แปดสิบบาทนะครับ จะเป็น อย่างนี้เลยนะครับ เมาส์แปดสิบบาทนะครับ จะดู เรียบนะครับผมก็จะมีขาวดำนะครับ แล้วก็จะมีไฟตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมไปเสียบเสียบก่อน ตอนนี้ผมเสียบสายแล้วนะครับ นี่จะมีไฟอย่างนี้ ซึ่งมาดูการใช้งานก่อน นี่นะครับผมการใช้งาน ซึ่งวันนี้ผมจะเอาเมาส์ทั้งสองนี้มาทดลองยังไง ผมจะเอาเมาส์ทั้งสองอันนี้มาทดลองโดยการเล่นเกมนะครับผม ซึ่งเกมเนี่ย เกมเป็นแบบของเมาส์อะทุกคนเนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ย เดี๋ยวนะ หาเมาส์ไม่เจอ อ้าว ดับเฉยไฟดับไม่เป็นไรทุกคน แต่ทุกคนก็ยังเห็นอยู่เนาะ ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ แต่ แต่เมาส์ผมอยู่ไหน เมาส์ผมหายแต่ผมขอหาเมาส์ก่อนนะ เมาส์ ไม่ติด อ๋อมาแล้ว นี่นะครับ เมาส์เกมก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ประมาณนั้นแหละทุกคน ส่วนเรามาดูนะครับว่าเมาส์เนี่ย อันไหนถูกใจผมที่สุด เมาส์อันแรก เดี๋ยวผมขอถอดก่อน มาฟังเสียงกดเมาส์ก่อนนะครับ อันแรก ดีปะ นะ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเสียงจะดู กรอบๆกดง่ายนะครับ ไม่ต้องกดแรงๆ ผมกดแค่นี้ เนี่ย มันลงมาละ เนี่ย ลงลึกเลยด้วย นี่นะครับผม เมาส์แปดสิบบาท แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้างหนึ่งมันหาย หรือว่ามันมีแค่ข้างเดียวผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเมาส์สองร้อยบาทกัน เมาส์สองร้อยบาทนะครับ จะเป็นไฟ อาร์ จี บี แบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีความที่ นะครับผมนี่จะมีความที่ความ ดูเดือดนะครับผม แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะสว่างเลย นะครับผมทั้งสองตัวเนี้ย ผมจะมาลองเล่นเกมให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม อันแรกกันเลยนะครับ เมาส์แปดสิบบาท นี่นะครับ เมาส์แปดสิบบาทมาแล้ว เดี๋ยวผมจะกดให้ท่านผู้ชมดูด้วยเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะกดดูนะ เล่นเกมเลย อ๋อ ขออภัยครับผม เมื่อกี้ สายเมาส์มันหลุด เอาใหม่เอาใหม่ เมาส์นี้นะครับผม ขอให้คะแนนมันก่อนเลยนะครับคะแนนเจ้าเมาส์ตัวนี้ ผมให้ เจ็ดเต็มสิบนะครับผมเต็มสิบผมให้เจ็ดเพราะว่า เวลากดใช่ไหม เวลากดอ่ะ เราจะรู้สึกเหมือน เหมือนมัน ยังไงอ่ะมันมันเสียงดังไปหน่อย คือเมาส์อ่ะมันเสียงดังไปนิดนึง ก็เวลากดอ่ะเราจะรำคาญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านเมาส์สองร้อยกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นนะครับเมาส์สองร้อยบาทไปเลย อุ้ยเอาใหม่ทุกคน ก็อันนี้ผมให้ เจ็ดเต็มสิบเหมือนกันนะครับเพราะว่า ดูจากรูปทรงดีไซน์แล้วเนี่ยสุดยอดนะครับ ก็ เสียงอ่ะ ผมให้ดีหน่อยแต่เรื่อง เรื่องความกระชับอ่ะ เรื่องความกระชับอ่ะผมรู้สึกว่า มันใหญ่นิดนึงแล้วมันจับยาก นะครับผม เห็นไหมมันจับยาก แล้วมันไม่มีเขาเรียกว่าอันเนี้ยตรงที่มันจะเป็นเหมือนยางๆอ่ะเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ามันจะแบบมันจะไม่กระชับมือเท่าไหร่ นะครับ ผมให้เจ็ดเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงนะครับว่าอันไหนกดดีกว่าอันไหนกดเล่น เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกดเล่น กดกดกดเมาส์นะครับตอนที่ผมเล่นเกม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสองร้อยบาทกันก่อนเลยนะครับดูจากเสียงนะครับ แป๊บนึงนะครับผม ดูฟังเสียงนะครับ ไป ดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับเมาส์สองร้อยเดี๋ยวเราไปฟังทางด้านของเมาส์แปดสิบบาทกันครับ เมาส์แปดสิบบาทครับเริ่มเลย ก็ประมาณนี้นะครับเมาส์แปดสิบบาท <coughs> ก็อยู่ที่ทุกคนตัดสินใจเลยว่าจะเอาอันไหนนะครับผมก็แล้วแต่ท่านเลย แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ลาก่อน